อาจจะมีอีกหนึ่งคลิปนิดนึงเนาะสั้นๆให้ดูเนาะให้ดูไทยรัฐทีวีเหมือนเดิมเนาะก็อาจารย์คิดว่ามันก็ มีประโยชน์ดีเนาะตรงนี้มีประโยชน์ดีกับเรื่องของการขนส่งทางราง
คุณผู้ชมครับการขนส่งสินค้าในแต่ละครั้งนั้นถ้าหากว่าเราใช้บริการด้วยรถไฟแน่นอนครับขนส่งได้ปริมาณมากต้นทุนก็ต่ำแต่ว่าที่ผ่านมาผู้ประกอบการไทยไม่ค่อยนิยมใช้การขนส่งสินค้าด้วยรถไฟมากเท่าไหร่นักโดยเฉพาะถ้าเกิดเปรียบเทียบกันกับการขนส่งด้วยวิธีการอื่นๆสาเหตุเพราะอะไรนั้นคืนนี้ไทยรัฐนิวส์โชว์มีคำตอบมาฝากกันนะครับ ขยับเข้ามาดูใกล้ๆครับด้านหน้าของผมนี้ก็คือรางรถไฟในประเทศไทยปัจจุบันนี้ครับ ถ้าหากว่าเรามองกันแบบใกล้ชิดแบบนี้เลยนะครับเราพบว่า สภาพรางครับเก่า ไม้หมอนก็ชำรุดทรุดโทรมนะครับ คุณผู้ชมครับ ยังอยู่ดีครับ ความเร็วของรถไฟถ้าเกิดวิ่งบนรางแบบนี้อย่างที่เห็นเมื่อสักครู่นี้นะครับก็จะอยู่ที่ประมาณ 50-60 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และรางรถไฟแบบนี้เองมีความจุเต็มที่ก็100ขบวนต่อวันครับ เรามาดูกันต่อนะครับ ถ้าหากว่าเรามาดูในเรื่องของความสำคัญอื่นๆเพิ่มเติม ทางแบบนี้เป็นทางเดี่ยวครับทำให้เรานะอาจจะต้องเสียเวลาในการสับหลีกรางในแต่ละครั้งซึ่งก็ใช้เวลาหลายชั่วโมงนะครับ ดังนั้นนี่ก็เลยเป็นอีกหนึ่งสาเหตุทำให้ผู้ประกอบการส่วนใหญ่นั้นไม่ค่อยนิยมใช้บริการขนส่งสินค้าทางรถไฟเนื่องจากว่าไม่สามารถคาดคะเนในเรื่องของเวลาการขนส่งที่แน่นอนได้ครับจึงเลือกใช้ระบบอื่นในการขนส่งสินค้าแทนอย่างเช่นรถยนต์ ส่งผลให้ต้นทุนโลจิสติกในไทยนั้นสูงขึ้นถึงร้อยละ 18.4 ของมูลค่าผลิตภัณฑ์มวลรวมภายในประเทศหรือว่า GDP ครับสูงกว่าประเทศอื่นๆที่มีต้นทุนเพียงแค่ร้อยละ9ถึง11 ของ GDP สิ่งเหล่านี้ครับทำให้ประเทศไทยนั้นเสียเปรียบด้านการแข่งขันในเวทีโลกครับ ดังนั้นหากเราต้องการจะช่วงชิงความได้เปรียบในการแข่งขันนะครับต้องมีการพัฒนาครับโดยจะต้องพัฒนาระบบรางนี่แหละครับคุณผู้ชมจากเดิมทางเดียวมาเป็นทางคู่ ดังนั้นถ้าเกิดต้องการจะเปลี่ยนแปลงเป็นทางคู่แบบนี้หลายอย่างก็จะมีการปรับเปลี่ยนตามไปด้วยนะครับอย่างเช่นขนาดของรางครับจากเดิม 70-80 ปอนด์ก็จะเปลี่ยนเป็น 100 ปอนด์ครับรวมทั้งมีการเปลี่ยนหมอนรองรางจากไม้เป็นคอนกรีตเปลี่ยนอุปกรณ์ยึดรางจากตะปูรางเป็นสปริงคลิปซึ่งจะยึดรางได้มั่นคงกว่าเดิมนะครับ นอกจากนี้ก็มีการปรับหินรองรางจากหินปูนมาเป็นหินอัคนีที่มีความแข็งแรงกว่าอีกด้วยครับ คุณผู้ชมครับ ถ้าหากว่าเรามีการเปลี่ยนรางแล้วเราก็จะพบว่าหลายอย่างก็จะมีการเปลี่ยนไปด้วยนะครับ อย่างเช่นขบวนรถไฟเมื่อสักครู่นี้แหละครับเห็นไหมครับว่าเร็วมากขึ้นความเร็วจะปรับเปลี่ยนครับเป็นประมาณ 100 ถึง 120 กิโลเมตรต่อชั่วโมง รวมทั้งความจุที่จะรองรับขบวนรถไฟนั้นก็จะเพิ่มขึ้นเป็นรองรับได้ถึง 200 ขบวนต่อวันนะครับนี่คือประโยชน์ที่จะเกิดขึ้นทั้งในภาคอุตสาหกรรมเกษตรกรรมรวมไปถึงในการขนส่งการเดินทางด้วยครับเพราะว่าจะช่วยประหยัดเวลา แล้วถามต่อไปว่าจะประหยัดเวลาได้มากน้อยแค่ไหนเรามาดูข้อมูลเพิ่มเติมกันนะครับจากข้อมูลนี้เราก็พบว่าถ้าหากว่าเรามีการปรับเปลี่ยนเป็นทางคู่แล้วจะสามารถประหยัดเวลาได้มากเลยนะครับ โดยข้อมูลของสำนักงานนโยบายและแผนการขนส่งและจราจรระบุว่าปกติแล้วถ้าหากว่าเราเดินทางจากกรุงเทพมหานครไปยังนครราชสีมาเนี่ยนะครับ หากว่าใช้บริการรถไฟทางเดี่ยวนั้นใช้เวลานาน 5 ชั่วโมงครับอย่างที่เห็นแต่ถ้าเกิดว่าเปลี่ยนมาใช้บริการรถไฟทางคู่จะประหยัดเวลาได้ถึงครึ่งต่อครึ่งนะครับใช้เวลาเพียงแค่ 2 ชั่วโมง 30 นาทีเท่านั้นครับ และถ้าหากว่าเราสามารถจะปรับเปลี่ยนเป็นทางคู่ได้ในระยะทางประมาณ 1,250 กิโลเมตรหรือคิดเป็นร้อยละ 31 ของทางรถไฟในประเทศนะครับเราพบว่าจะช่วยเพิ่มการขนส่งสินค้าได้ถึงร้อยละ 80 รวมทั้งลดต้นทุนการขนส่งสินค้าได้ถึงร้อยละ 27 ครับสิ่งเหล่านี้คือประโยชน์ที่เกิดขึ้นนอกจากจะช่วยเพิ่มศักยภาพในการแข่งขันแล้วก็สามารถทำให้ประชาชนนั้นยิ้มได้ด้วยนะครับเพราะว่าเดินทางสะดวกรวดเร็วปลอดภัยที่สำคัญราคาก็ประหยัดมากขึ้นด้วยครับ